ยุ้ยก็เป็นอีกคนที่เติบโตมา ซึ่งแน่นอนว่ายุ้ยต้องเคยเจอแบบนี้เหมือนกันกับการโดนปรามาสประมาณว่า ขายสวยอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
อุ๊ยตอนนั้นหนูไม่สวยตอนนั้นหนูไม่ใช่หน้านี้ หนูไม่ใช่หน้านี้หนูไม่ใช่ร่างนี้ตอนนั้นก็สวยตอนนั้นก็สวย
อ่ะตอนนี้สวยพอแล้วเธอ
สวยแล้วยัง
แต่ไม่ได้ศัลยกรรมอันนี้ไม่ได้ศัลยกรรมแต่ไสยศาสตร์อาจจะมีบ้างไปไหว้ไปมูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนูมี
อ๋อ อ่ะยุ้ย ก็น่าจะโดนมาเยอะพอสมควร กับการที่บอกว่าเป็นผู้หญิงเข้ามาอยู่ในสื่อของการกีฬาแล้ว ความน่าเชื่อถือ จะรู้จริงอะไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เคยโดนแม้กระทั่งคำว่าผู้หญิงเป็นแค่ตัวประกอบในวงการกีฬา
อืม
ผู้หญิงเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่มันจะไม่มี คิดมีคนเคยบอกที่ว่าเขาคิดสภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่า รายการกีฬาในประเทศไทยมันจะมีโอกาสไหมที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ดำเนินรายการทั้งหมด หรือผู้หญิงเป็นตัวนำในการเดินเรื่อง
อืม อืม
ผู้หญิงอย่างมากเต็มที่คุณแค่แต่งตัวเซ็กซี่แล้วก็อยู่เป็นตัวประกอบภูมิใจนะคะทุกคนที่นั่งตรงนี้ผู้หญิงเราทุกคนไม่มีใครที่แบบเฮ้ยเราแบบคือดังจากมุมนึงแล้วมาอยู่อีกมุมนึงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราขับเคลื่อนด้วย passion เบื้องต้นในความรักในกีฬา
ผมว่าคุณเป็นคนที่ set standard ใหม่ ของการเป็นสื่อกีฬาของผู้หญิงในยุคนี้นะ รู้แล้วสามารถถ่ายทอดได้อย่างลงตัวมากๆยินดีมากเลยยินดีมาก
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เลยน้องนานต่อ
นานเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมทึ่งมากนะ คุณเป็นนักข่าวเปลี่ยนสายอ่ะ
ค่ะ
นานช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าคุณเคยทำโต๊ะข่าวอะไรมาบ้าง
ถ้าจุดเริ่มต้นเลยนานเริ่มต้นจากคือโต๊ะข่าว3มิติของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ณขณะนั้น
อืม ซึ่งก็รวมหมด หมายถึงว่า
ซึ่งเป็นระบบอนาล็อกนะคะณตอนนั้น
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็เป็นข่าวรวมหมด
ข่าวรวมหมดถูกไหม
ดังนั้นโต๊ะข่าว3มิติเนี่ย ก็จะมีความหลากหลายอยู่กับพี่กิติสิงหาปัตย์
กับพี่ลี่เหรอ อ๋อโอเคโอเคครับ
ค่ะ
อือฮึ
ดังนั้นทำทุกแนวทุกข่าวทุกศาสตร์
อืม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  แล้วมันมาถึง
จนกระทั่งจังหวะ
ข่าวกีฬายังไงอ่ะ ครับ
ก็คือถ้ามีบางอย่างมีแง่มุมที่เป็นจุดตัดหรือจุดเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหรือสังคมที่เกี่ยวกับกีฬาอยู่บ้างเราจะขอพี่กิติไปทำหน้าที่ตรงนั้น
อืม
ถ้าอย่างยกตัวอย่างที่เป็นความประทับใจหนึ่ง
อืม อืมอืม
ในชีวิตเลยของเราที่อยู่ในไทยทีวีสีช่อง3แล้วเราได้ทำข่าวที่มันมีความเชื่อมโยงทั้งกีฬาแล้วก็เศรษฐกิจก็คือครั้งหนึ่งเมื่อปี
อืม
2013 ลิเวอร์พูลเดินทางมาที่ประเทศไทย
อ๋อฮะ
พี่กิติเป็นแฟนของลิเวอร์พูล
ครับ
ตัวเราเองก็มีความชื่นชอบในนักเตะลิเวอร์พูลหลายคน
อืม
มันเป็นความสุขของเราและที่สำคัญคือณจังหวะที่เรา ได้ยืนเปิดหน้ารายงานจากสถานที่จริงอ่ะก่อนที่นักเตะจะเดินทางไปที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจังหวะที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วนักเตะลงมาเดินออกจากที่พักเพื่อที่จะขึ้นรถ เราเทคไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่รู้อยู่แล้วนะคะสำหรับสถานการณ์จริงแล้วจังหวะที่เราหันไปสบตากับสตีเวนเจอราร์ดแล้วเราต้องพูดว่าเนี่ยณขณะนี้มีนักเตะเดินมานะคะ
อือหือ อืม
ปุ๊บ แล้วก็ต้องพูดต่อกับกล้องนั่นคือวินาทีที่บอกกับตัวเองเลยว่า
ความพี่นันสุดๆไปเลยอะ
ใช่ มันใช่แล้ว
อืม
มันใช่ทางของเราในมุมที่ว่าทุกอย่างทุกศาสตร์แขนงข่าวมันสามารถผลิตออกมา ในรูปแบบที่ให้ประชาชนทุกกลุ่มได้ติดตามได้
อืม อือหือ
มันอยู่ที่ว่าเราเลือกจะหยิบจับมุมไหนมานำเสนอ
มิติตรงไหนตรงไหน
นั่นคือสิ่งที่เก็บเอาไว้ในใจ
อ๋อ
พอเรามีโอกาสอยู่ที่ไทยรัฐทีวีเลยเดินไปบอกกับพี่ๆโดยตรงบรรณาธิการบริหารว่าอยากมาอยู่โต๊ะกีฬาแต่อยากจะทำในแง่มุมที่ไม่ใช่เพียงแค่ผลการแข่งขัน
อืม
แล้วเราก็ได้ทำตรงนั้นมาดังนั้นจังหวะที่ได้รับการติดต่อจาก Main Stand แต่ให้ไปทำในภาคของทีวีเหมือนเรารักใครสักคนแล้วปลื้มใครสักคนนะคะแต่เขากลับเป็นฝ่ายมา
อืม มาจีบเรา
เชิญชวนเรา
อืม
โอ้โห พี่ยักษ์และทุกๆคนคะ
มีความสุขมาก
มันเหมือนความฝันอะ
ขอบคุณนานมากนะครับโอ้โห
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่เรา happy มากที่มีงานอยู่ตรงนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรคือ จุดเด่นที่ข้าคิดว่าตัวเองเป็นลายเซ็นของตัวเอง
คือมันเริ่มจากการที่ผมเองผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ คลั่งกีฬานะต้องใช้คำว่าไม่ได้เป็นคนคลั่งกีฬาจุดเริ่มต้นของเราเราเริ่มจากการที่แบบเราก็แค่ดูมหกรรมกีฬาดูการแข่งขันเอเชียนเกมซีเกมแล้วเราก็เชียร์นักกีฬาไทย
อืม ครับ ครับ
เชียร์ให้เขาได้เหรียญแล้วปรากฏว่ามันมีจังหวะที่เราเองเราได้เข้ามาทำงานในสายงานฟุตบอลไทยซึ่งเราเองเราก็รู้สึกว่า โหพอเราเข้ามาจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่เหมือนที่เราคิดเลยครับมันต้องแบบปรับตัวเยอะมากมันต้องมีความรู้เราต้องรู้จักคนในวงการ
อืม
คราวนี้เราก็ต้องคิดว่าเราต้องหาจุดเด่นยังไงให้กับตัวเอง
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนเรียนดี เราเป็นคนชอบเลข เราเป็นคน
คือนิดเดียวนะฮะนิดเดียว
อันนี้ เราอวดนะตัวนี้อันนี้เราอวดนะ
นอกจาก
ผมรู้พี่จะพูดอะไรผมรู้พี่จะพูดอะไร
คือที่ฟังมาเนี่ยมันเหมือนชมตัวเองอยู่ล้วนๆเลยนะ
กำลังนั่งฟังอะไรอยู่
หล่อ
เราเป็นคนที่เป็นเด็กเรียนใช่ว่าเราเป็นเด็ก
รูปหล่อเรียนเก่งเต้นดี
ร้องเพลง ผมนั่งอยู่กับใครครับเนี่ย
ครบเลยเนี่ย
พูดไปพูดไปข้าวมีทุกดอกเลย
ครับก็คือหลักๆมันเริ่มจากการที่เราเองเราต้องพยายามหาสิ่งที่เราชอบเพื่อที่ผสมผสานแล้วเราคิดว่า เรื่องของการทำสถิติเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเพราะเราชอบตัวเลขเราชอบเรื่องของการคิดตรรกะต่างๆเราก็รู้สึกว่า ในสายงานนี้บางทีการใช้ตัวเลขมันก็อาจจะดูห่างไกลแต่จริงๆแล้วมันคือศาสตร์เดียวกัน คืออย่างบางทีเราได้เห็นแบบข่าวที่เราทำงานที่เราเสนอไปในแง่มุมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบงานชิ้นนี้มากอะแล้วเราทำให้ออกไปพอทำออกไปแล้วเรารู้สึกว่า คนในสังคมเข้ามาพูดถึงประเด็นที่เราจุดขึ้นมา มาถกเถียงกันมาเปิดเผยในแง่มุมที่บางทีเราก็ไม่รู้อันนั้นมันก็เป็นความภูมิใจของเราอย่างหนึ่ง
คอนเทนต์ที่ข้าวเด่นมากๆเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เงื่อนไขของทีมชาติไทยที่จะเข้ารอบสุดท้ายโอกาสเข้ารอบถ้าทีมนี้ตกรอบไทยจะเข้ารอบอันนี้คือลายเซ็นของ ใช่อันนี้ลายเซ็นของวิรวิทย์เจริญเชื้อ
โอเค
ของเขา
คะแนนฟีฟ่าอะไรก็ไม่รู้เขาอธิบายเป็นแบบเหมือนแสดง
เลข
คิดว่านี่ดีนี่สุดยอดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูเด็กคนนี้เด็กคนนี้
ดูไม่แล้วใหญ่ด้วยแล้วปูใหญ่ด้วยนะปูยิ่งใหญ่เลยนะ
อันนี้น้องผมนี่ผมเก็บไว้ก่อน